เฮ้ยได้ดาวะลงไว้ skin แรกก็ออกไปดีครับมันโหลใช้ดาวะไปดียี่ห้ายาฮูต้องอย่างนี้แอดวีไฟมันเลิฟต้องอย่างนี้ สวัสดีครับผมตอนนี้อยู่กับผม Nooker นะครับคือ ก็ มาในเกม Free Fire ก็คงจะเป็นตลาดมืดอีกแล้วใช่ปะล่ะคุณดูอาจจะเบื่อแล้วนะครับเพราะว่าทำไปแล้วสองคลิปอันนี้เป็นคลิปที่สามในตลาดมืดครั้งนี้นะฮะก็คือมันนานๆมาทีและผมเป็นคนรวยด้วยแหละเออผมขับรถคันละล้านสองบ้านหลังละห้าล้านลูกมหาเศรษฐีมีทุกอย่างที่คุณไม่มีผมก็เลยต้องสุ่มเยอะๆนะครับโอเคในวันนี้ผมมาอยู่ใน ไอ ดี ไก่อีกแล้วนะครับคือผมมีความลับจะบอกนะครับว่า ไอ ดี ไก่อะสามารถได้ลด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ง่ายมากนะครับคือมันไม่ได้ได้ทุก ไอ ดี นะแต่ว่ามันจะได้ง่ายกว่า ไอ ดี คนอื่นนะครับซึ่งก็ได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็น ไอ ดี ที่สามแล้วนะครับลด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเราไม่เติมเพชรเนี่ยเราก็จบนะครับเอางี้เดี๋ยวผมไปหาเพชรให้ทุกคนในนี้ต่อครับคอยดู แม็กไปเลยจ้าไม่ต้องรีรอหรือรอรีนะครับ กดรัวๆครับผมกดรัวๆฮะกดรัวๆสกงสกาสีชมพูสีชมพูจัดไป เฮ้ยชุดใหม่เราซื้อได้แล้วจัดไปครับผมซื้อชุดใหม่ไปเลยครับ แล้วเราก็เปลี่ยนไปอีกหน้าหนึ่งมาอีกหน้าหนึ่งปุ๊บเราก็ซื้อของที่เราซื้อประจำนี่นะครับห้าสิบใบนี่อีกห้าสิบใบโอ้โหแบบรวยจัดอะครับเพราะว่ามันลดเยอะนะผมก็เลยรวยนะแล้วก็ซื้ออีกหนึ่งร้อยยี่สิบโอ้โหคือจำแม่นนะครับเพราะว่าได้ลด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ บ่อย หนึ่งร้อยยี่สิบไปเรียบร้อยนะครับตอนนี้เราก็ซื้อของที่เราจำเป็นหมดแล้วซื้อเซ็ตด้วยไหมเซ็ตเนี้ยอะซื้อไปดิครับพอดีเงินเหลือ ยาฮูคือคลิปสองคลิปที่แล้วอะผมจะสุ่มหน้า Lucky Royale ก่อนแต่คลิปเนี้ยผมจะสุ่มตรงนี้ก่อนครับ skin ที่ผมว่าออกง่ายที่สุดคือ skin นี้ครับงั้นเราเอา skin นี้ก่อนเลยถือด้วยจัดไปปั้งเข้ามาเราอย่าเพิ่งรีบสุ่มครับเราต้องชมความสวยความงามของปืนก่อนนะฮะเนี่ยสวยมากนะปืนอะเออ Free Fire เพื่อนรักเอ้ยเอ้ยเอ้ย Free Fire เพื่อน love ออกหน่อยโอ้โหไม่ออกเลยอะครับไอ้เมาส์ตรงกลางมันคือเมาส์ห่าอะไรของมันวะแสดงว่าดวงต้องดีไป โอ้โห ออกหน่อยเดี๋ยวนะอ๋อผมลืมกดผมลืมกดใช้ผมลืมกดใช้เอออุ้ย ทีเดียวนะห้าทีเดียว เฮ้ยได้ดาวะลงไว้ skin แรกก็ออกไปดีครับมันโหลใช้ดาวะไปดียี่ห้ายาฮู ต้องอย่างนี้แอดวีไฟมันเลิฟต้องอย่างนี้ skin ต่อมาก็ปวดหัวเลยกู skin ต่อมาก็ skin เอ้ยอย่าลืมนะครับถ้าเราได้หนึ่ง skin เราต้องเปลี่ยนตัวนะฮะนี่เปลี่ยนตัวเลยโอเคไปใช้แอนดูหรือว่าจอห์นวิกนั่นเอง กดสุ่มไปก่อนหนึ่งรอบครับผมปึ๊บแล้วเราก็ชมความสวยความงามของปืนเหมือนเดิมนะฮะปืนก็ค่อนข้างจะสวยนะครับแอดมิน Free Fire ก็เพื่อน love ผมเองนะครับจัดไปปังเขาให้ เจ็ดวันปังเขาให้สามวันปังเขาให้เจ็ดวันปังเขาให้เปี้ยงสิบที โอ้โหไม่ออกแล้วช็อตแรกคือผมจะดูแค่อันสุดท้ายนะครับถ้าเป็นไอที่มันเป็นของกากๆอะแสดงว่าออก โอ้โหทำไมอันนี้มันออกยากเหรอเฮ้ยผมลืมกดใช้นี่เองเออผมลืมเลยผมลืมกดใช้โอ้รู้แล้วทำไมไม่ออกไป โอ้โหไม่ออกแล้วไม่ออกแล้วปล่อยมันไม่เป็นไร skin กากๆกูไม่อยากได้มึงหรอก skin โง่ โอเคเรามาต่อกันที่สกานะครับไปเฮ้ยใช้ก่อนใช้ก่อนต้องใช้นี่ครับต้องใช้นะต้องใช้นะ โอ้โห อ่าฮะ โอ้โหกูลืมดู skin นี้ก็เป็น skin สีชมพูที่ค่อนข้างจะสวยนะครับเนี่ยอ้าวอวยขนาดนี้มาปัง โอ้โห เดี๋ยว อย่างเงี้ยลุ้นลุ้นว่าเมื่อไหร่ของกูจะหมดไอ้นี่ทีเดียวไปปังเลย แม่งไม่ออกให้กูเลยเว้น โอเคครับก็หกสิบกล่องได้มา skin เดียวเหมือนเดิม <laughs> โอเคครับคุณดูมาเดี๋ยวเรามาสุ่มอันนี้หนึ่งร้อยอันแล้วก็อันนี้หนึ่งร้อยอันดีกว่าเอาอันไหนก่อนดีอันนี้ก่อนปะทีละสิบครั้งรัวๆเลยนะ ไม่ต้องสุ่มหรอกหนึ่งครั้งเสียเวลาเราคนจริงอยู่แล้วสิบครั้งไปเลย อุ้ยอุ้ยสีม่วงออก เฮ้ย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 ออกแต่แรกเลยปะเฮ้ยไปไปไป ไม่มีอะไรไม่มีอะไรเรียกว่าสร้างกระแสไปงั้นแหละไปมันจะออกประมาณอันที่สามครับไม่เชื่อคอยดูอันที่สามออกเลย เอ้ยเอ้ยได้ได้ถาวรมาหนึ่ง skin ครับ ไอ ยู เอ็ม พี ไอปืนเชี่ยเนี่ยผมบอกเลยผมไม่ถูกกับมันถ้ามันขึ้นปืนแรกแสดงว่าผมจะไม่ได้ครับ เอาง่ายๆถ้า ยู เอ็ม พี ขึ้นปืนแรกผมกดข้ามเลยผมไม่ถูกกับปืนเชี่ยนี่ชาติที่แล้วผมปาดคอหัว หัวกระสุนปืนมันอะ โอ้โหโอ้โหโอ้โหอ๋ออ่าไอ้อ้าวเฮ้ยต่อเฮ้ยมึงออกหน่อยได้ปะวะกูถามจริง สีแดง เฮ้ยได้ได้ได้ถาวรมาอันนึงได้ถาวรมาอันนึง สวยสวยอยู่สวยอยู่ ผมผมว่าแบบดวงผมมันไม่มาแล้วว่ะคุณดูเว้ย ไม่เป็นไรอ่ะอ๋ออยู่เหรอ โอ้โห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 เฮ้ย เอ็ม โฟร์ สองอันแล้วว่ะอีกอันนึงนี่อีกอันนึงโอ้ไอ้ยี่สิบยี่สิบสี่ชั่วโมงนี่มึงออกมาทำไมวะโอ้พอนะพักนะนี่พักนะพักนะไม่ไหวนะโอเคเดี๋ยวเรามาอันนี้ดีกว่าการันตีของ rare เมื่อหมุนครบสามครั้งเฮ้ยเดี๋ยวลอง อืมอันนี้ครั้งที่สามนะครับแต่ไปบอกการันตีของ rare เมื่อครบสามครั้งแสดงว่าครั้งนี้ออกเลยไม่เชื่อคอยดู ออกเลย ในของ rare แอดมิน Free Fire วะในของ rare อะครับแอดมินทำไมวันนี้กูรู้สึกว่ากูจะไม่ได้ของวะ แบบมันขนลุกแปลกๆอะคนดูคนหลังก็ลุกอะเออวะ มันแปลกๆว่ะโอ้โหไม่เลยเฮ้ยชุดเนี้ยผมไม่เคยไม่ได้นะครับสุ่มสุ่มชุดเนี้ยสุ่มมาสองคลิปแล้วไม่เคยไม่ได้นะได้สองคลิปเลยนะ เออโอ้โหแล้วมันไม่เป็นสีเหลืองให้ผมเลยอะเนี่ยโอ้โหโอ้โหสีเหลืองออกหน่อยดิพี่สีเหลืองอะเฮ้ยมันจะเหลี่ยมทุกดอกบอกเพื่อรักได้ไงวะแอดมิน Free Fire โอ้โหสีเหลืองไม่ออกเลยอะ อีกแล้ว เกินทีละครั้งไปก่อนไล่สวย ไล่สวยไล่สวยโอเคไป หลวงปู่หวานช่วยกูแล้ว หลวงปู่หวานมาแล้วหลวงปู่หวานหลวงปู่หวานมาแล้วหลวงปู่หวานมาหลวงปู่หวานไม่มา ไม่มารอบนี้ก็มารอบหน้าหลวงปู่หวานช่วยกูด้วยครับหลวงปู่หวานครับผมไป เฮ้อ <laughs> ไอ้สัสมันต้องสลับกันดวงมันถึงจะมาเออไป ปามปามปามปะดามปามปามปะดามปามปามปาดามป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 าม อุ้ยได้ได้มาอู้ได้ถาวรสอง skin เชี่ยเฮ้ยมันได้ เอ็ม โฟร์ สอง skin แสดงว่าต่อไป เอ็ม โฟร์ ต้องออกจัดไป เอ็ม โฟร์ ออกไอ้ชิบหาย ออกเถอะ ออก มึงไม่ออกมาสองคลิปแล้ว เอ็ม โฟร์ มึงไม่ออกมาสองคลิปแล้วเฮ้ยมึงออกแบบยี่สิบสี่มันทำเชี่ยอะไรอ่ะโอ้ย เอ็ม โฟร์ คุย ไปโอ้โหนาปันเซ ออกให้กูเธอมึงไม่โอ้ไอ ยู เอ็ม พี ปืนส้นตีนนี่อีกแหละ ไม่เข้าตาว่ะปืนมึงอะไอ ยู เอ็ม พี มึงไม่เข้าตาเลยว่ะ โอ้ไม่ออกคนดูไป ครั้งสุดท้าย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  โอ้ เป็นครั้งสุดท้ายที่ฉันจะได้เจอเธอ หมดอีกแล้วไอ้สัตว์อันนี้เหลืออีกยี่สิบห้าครับมาดูจัดไปเฮ้ยคือแบบกูจะไม่ได้เลยเลยเหรอวะโอ้โหสีทองไม่ออกอีกแล้วอ่ะ เฮ้ย กู กูว่าแล้วมันต้องสุ่ม lucky royale ก่อนแล้วค่อยไปสุ่มในกล่องอันนั้นกูไม่น่า โอ้เฮ้ยมันไม่เกี่ยวหรอกว่ะมันอยู่ที่ดวงกูราชาตลาดมืด comeback เลยดิวะมาราชาตลาดมืดมึงปล่อยมันเกินไปแล้วไอแอดมิน Free Fire อ่ะมันก็ไม่ได้เก่งอะไรหรอกเอาดีออกดีออกดีออกดีตาย ตายไอ้เหี้ยของไม่ออกเลยเออปล่อยปล่อยมันไม่ออกก็ไม่ออกกูไม่ได้ง้อมึงหรอกไอ้โลนหัวก็เหม่งทำแอค กูไม่ได้อยากได้มึงหรอกครับมึงอย่าแอคอาร์สมาร์ทด็อกกูขอร้องโอ้โหไม่ได้สักอันเลยเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าผมได้อะไรมาบ้างนะครับ skin อาวุธโอ้โหแบบ เอ็ม โฟร์ มันแบบทำไม เอ็ม โฟร์ มันเยอะจังวะแต่ถามว่ามีสองอันไอสัตว์แล้วก็ได้ skin เอ เค มาหนึ่ง skin นะครับโอ้โหอันนี้แบบเป็น skin คู่บ้างคู่เมืองของผมเลยนะ ไอปืนเวนนี่กูยังจะได้มึงอีกเหรอ เอส เค เอส ทองก็มาสเปซก็ยังมีโอ้สวยนะ หนึ่งสองสามสี่ห้าโอ้โหได้ห้าแล้วนะตอนนี้ได้ห้าแล้วนะ แพ็กเกจได้มาสี่เฮ้ยคลิปนี้ได้เก้าอันนะครับคนดูคลิปนี้ได้เก้าอย่างนะครับโอ้โหก็แบบราชาตลาดมืดมันก็ต้องได้เยอะอย่างนี้อยู่แล้วอะครับผม อันนี้เป็นชุดตุ๊ดนะครับคนดูถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้าก่อนจากกันไปอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมยี่ห้า เย้ฮู